แสดงว่า
แม่นอีหยังหรอกเขาบอก
มีดหนามีดบาง มีดสแตนเลสครับรับมีดได้รับผ้าได้รับกรรไกรได้ครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆตัวนี้คือ KF68 นะครับ บ่รู้ว่าเสียงได้เข้าบ่นะครับ KF68
รับมีดรับผ้ารับกรรไกรครับมีดก็เขาก็ รับกันง่ายครับ
KF68 ครับ ป๊าดใหญ่ครับใหญ่นะ
มีดเดี๋ยวก็ตะแคงมาแบบ ขึ้นมาสามเทื่อเด้อ สามเทื่อแต่แม่นอันใหญ่มันเป็นกี่ครับ
มิเตอร์ KF68
มาหาครับที่ไปเลยครับไปข้างในครับสามเทื่อแล้วก็มาลงละเอียดนะอันนี้มันมีดสองร่อง รับสองร่องอันนี้มันรับร่องเดียวร่องหนา ปากมันอันนี้มันรับหยาบละเอียดนี่นะครับกรรไกรอยู่นี่ อันนี้รับกรรไกรไม่ได้ อันนี้รับกรรไกรได้ตัดผมตัดปลาตัดหญ้าแต่งกิ่งไม้กิ่งไหลครับร่องนี้เด้อรับกรรไกรนะครับ รับก็ง่ายผลก็ง่ายรับแล้วเดี๋ยวลองตัดเบิ่งนี่ถุงพลาสติกนี่ผมไม่ตัด
พาเบิ่งรอบๆตัวมันครับ
ปกติเขากระดาษตัดครับ
มิเตอร์ KF68
ตัดมันถุงพลาสติกเนี่ยครับผมเห็นไหมมันคมครับอันนี้รับมีดรับผ้าแต่ตัวใหญ่อยู่ในนี่ ตัวใหญ่แกะออกกองออกมาก็ที่เห็นตัวมันครับอันนี้รับมีดดีครับรับกรรไกรได้น้ำไม่ต้องใส่แล้วครับหินไม่ต้องซื้อ รับง่ายครับผลง่ายครับสะดวกสบายครับประหยัดเวลาสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านพ่อบ้านใส่ครับไปสัญญา ที่บางเรื่องกันเนี่ย ถอดไปได้ถอดได้ครับถอดไม่ได้เข้ามาลงถอด ไปสัญญา เอาเอวล็อกไปดีแล้วก่อนครับเวลาหลังหนึ่ง สอง สามเดี๋ยวล็อกแดง ไอ้เดี๋ยวเขาตัดยากันเลยยังว่าเขาทำนี่เลย ไปจับมันเอาเขาก็ยังตัดกันอยู่เนาะมันใส่แห้งเลือดครับอันนี้เอารับพวกดีแล้วเขาก็ไปใส่ครับ
หันไปหยังถ้าพุ่นหันหน้ามา
ในบ้านนี่ครับรีดมาสามเทื่อละเอียดสองครับแค่นี้ยังไงครับ ที่ได้ปอกมันปอกแป้งปอกแตงไข่แตงปลาแอปเปิ้ลสาลีเด็ก
พาเบิ่งรอบๆเลยนะครับมิเตอร์ KF68
เป็นแข็งครับขาดเป็นเจ็ด
ทั้งสูงทั้งใหญ่ทั้งยาวครับ พ่อพันธุ์ที่กำลังมาแรงในตอนนี้ครับ
รับกันไกลได้
เพิ่นบอกว่าผสมก่อนด้วยก่อน
ได้ดีครับตัวน้อยร้อยเดียว
เออใหญ่อีหลีครับ
ตัวใหญ่150 บาท ไม่ก็ได้
KF68
ใส่ราคานี้ได้ไหม
เมืองครับเด็กหน่อยเป็นคนแคบไปเลยครับ
ครอบครัวเอาครับมันจะไปซื้อ
มือจูใจไปเลยครับ
ที่ได้ตัดหญ้ากัน เลื่อยมาได้ครับยกเว้นใบตัดหญ้าอย่างเดียวเลื่อยมาได้ แต่ใบตัดหญ้าใส่ลงไปหลดครับมีดมากับการขาดมาได้คมไว้ครับ รับมีดรับผ้ามีดพวกนี้ครับ
KF68 เป็นของวิไลฟาร์มนะครับ ฟาร์มตั้งอยู่ สารคาม ตั้งอยู่ตำบลเขาอำเภอเมืองจังหวัดสารคามครับ เจ้าของก็คือวิไลฟาร์ม KF68
มีดมันหมดครับมันกัดมือละนิดละหน่อยอันนี้มัน ขายขาดออกมาแบบ รับมีดดีครับรับกันไกลได้ครับน้ำก็ต้องใส่นะครับหินก็ต้องซื้อครับรับกันง่ายผลกันง่ายครับสะดวกสบายครับประหยัดเวลา
จูใจไปเลยครับ
มีดผ้ามีดหนามีดบาง3 4 5
ขา
7 3 5 7 850
นี่ครับเนี่ยครับ KF68 สูง
ใส่ยามใส่
น่าจะสูงประมาณ
อย่าให้มันหายกันนะครับมันใส่ได้เหิงได้โดนครับ รับมีดดีครับรับกันไกลได้ครับมีดพอเขาพอคมรับง่ายผลง่ายลากเอาดึงเอา
160 กว่าอยู่ครับ
จูงมากครับมาเนี่ยขาดออกมาเป็นเศษอย่างนี้นะครับ รับแล้วก็เอามารีดนะครับให้มันละเอียดให้มันคมได้โดนครับรับง่ายผลง่ายใบตัดหญ้าเขาก็รับได้ครับรับมีดได้รับผ้าได้ขาดออกมาเป็นเศษ ต่อมานี่กรรไกรนะครับผม กรรไกร ใส่รองท้ายนะครับมีที่รับกรรไกรของมันต่างหาก รับกรรไกรใบตัดหญ้าที่บ้านเราครับมีดพร้ามีดหนามีดบางมีดสแตนเลส
ไม่ให้จูง
หั่นเนื้อหมูเนื้อไก่ครับกรรไกรครับอันนี้ฝากเด็กครับฝากลูกฝากหลานครับอนุบาลประถมมัธยม ชั้นไหนปไหนก็ใช้ได้ครับหลายภาพหลายสีหลายลายเลยครับฝากลูกสาวลูกชายที่บ้านนะครับทำการฝีมือกันดีนะครับฝึกไม้ฝึกมือฝึกทักษะโบราณของเราครับใครอยากรู้อยากเรียน เป็นอุปกรณ์วาดเขียนครับอุปกรณ์การเรียนชุดวิชาวาดเขียนเด็กนักเรียนเราครับไม่มีเครื่องยนต์กลไกครับน้ำไม่ต้องใช้นะครับสีไม่ต้องไปซื้อมาระบาย
นี่มันสูงกว่าแม่
ดูแลภาพดูละลายนะครับฝากลูกฝากหลานของเราครับใครอยากรู้อยากขีดอยากเขียนครับอันนี้รับมีดดีรับกรรไกรดีครับใบตัดหญ้าได้ครับรับง่ายผลง่ายครับเบาแรง
นี่เลยเพราะว่าตัวนี้
สะดวกครับพอได้ครับประหยัดเวลานะซื้อน่าใช้นะครับกรรไกรใบตัดหญ้าที่บ้านเราครับมีดพร้ามีดหนามีดบางนะครับมีดทำครัวที่บ้านนะครับ มีดสแตนเลสนะครับ
นี่ครับ เบอร์โทรที่สามารถติดต่อก็
ไก่ครับกรรไกรใบตัดหญ้าที่บ้านเราครับมีดเล็ก
ผู้ใดสนใจก็ลองโทรติดต่อเบิ่งครับ
นะครับแวะ
ศูนย์น้ำเชื้อวิไลฟาร์มตั้งอยู่ตำบลเขาอำเภอเมืองจังหวัดสารคามครับ
สบาย
พร้อมเบอร์โทร ตัวนี้เป็นวัวที่กำลังดังตอนนี้เลยนะครับ
มีดเล็กมีดใหญ่
สมกรรวยกรเพิ่นว่า
มีดเก่าครับ